สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูสุรีวรรณการค้านะคะ ในรายวิชา งานบริการท่องเที่ยว รหัสง30292 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะเรียนเรื่องการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวค่ะ การโฆษณาและประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยว 1. การโฆษณา Advertising การโฆษณาเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งของส่วนผสมการส่งเสริมการตลาด ซึ่งประกอบด้วยการโฆษณา การส่งเสริมการขาย การประชาสัมพันธ์ และการขายโดยบุคคล ส่วนประกอบทั้ง 4 ประการคือ เครื่องมือในการส่งเสริมการตลาด การโฆษณาหมายถึงการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรหรือผลผลิต หรือทั้งองค์กรและผลผลิตต่อกลุ่มเป้าหมาย โดยผ่านสื่อมวลชน มิใช่ตัวบุคคล จากความหมายดังกล่าวแล้ว การโฆษณาต้องกระทำโดยผ่านสื่อสารมวลชน เช่น โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร ภาพยนตร์ แผ่นพับ แผ่นปลิว การโฆษณาเหล่านี้ต้องเสียค่าเช่าในการโฆษณาเพื่อนำเสนอข่าวสาร ซึ่งแตกต่างจากการประชาสัมพันธ์ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายดังกล่าว ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวต้องมีการโฆษณาผ่านสื่อมวลชนในรูปแบบต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนเกิดความต้องการในการเดินทางท่องเที่ยว ทั้งนี้เพราะการท่องเที่ยวเป็นความต้องการที่จำเป็นต่อชีวิตน้อยกว่าความต้องการในเรื่องของปัจจัย 4 คือ อาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรค แต่การท่องเที่ยวก็เป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งของมนุษย์ในการพักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมดังกล่าว มนุษย์สามารถมีสิ่งอื่นทดแทนได้หลายอย่าง เช่น ชมภาพยนตร์ ชมโทรทัศน์ เล่นกีฬา หรือมีกิจกรรมนันทนาการอย่างอื่น ดังนั้นการโฆษณาก็เป็นการกระตุ้นเตือนอย่างหนึ่ง นอกจากนี้การโฆษณายังเป็นการเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวให้มวลชนรู้อย่างกว้างขวาง ความประทับใจของแหล่งท่องเที่ยวที่ปรากฏทางประสาทสัมผัสของมนุษย์ ย่อมกระตุ้นเตือนและเกิดสิ่งเร้าให้มนุษย์เกิดความต้องการไปสัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยว หรือบริการด้านการท่องเที่ยว การโฆษณาหรือการส่งเสริมการขายสามารถทำได้2วิธีคือ การขายโดยตรง และการขายโดยทางอ้อม ซึ่งมีวิธีการดังต่อไปนี้ 1. การส่งเสริมการขายโดยตรง การส่งเสริมการขายโดยตรงหมายถึงการส่งข่าวสารหรือข้อมูลทางธุรกิจไปยังลูกค้าทั้งที่เป็นลูกค้าประจำและลูกค้ารายใหม่ หรือแนวโน้มที่จะมาเป็นลูกค้าในอนาคตอันใกล้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มยอดการขาย ในการส่งเสริมการขายโดยตรงทางธุรกิจการท่องเที่ยว ปัจจุบันได้มีการเลือกใช้สื่อประเภทต่างๆ เพื่อการลงโฆษณา หรือเพื่อการส่งข่าวสารทางธุรกิจ หรือสินค้าไปยังลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเลือกใช้สื่อประเภทใดก็ตาม แต่การโฆษณาจะต้องเป็นไปดังกรอบต่อไปนี้ 1. 1.1 ภายในงบประมาณที่กำหนด 1.2 เข้ากันได้กับภาพลักษณ์ของตัวสินค้าหรือบริการที่จะทำการโฆษณา 1.3 เหมาะสมกับตลาดและสภาพพื้นที่ทางธุรกิจ 1.4 สามารถที่จะครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายการโฆษณา 2. การขายโดยทางอ้อม คือเส้นทางที่สินค้าเคลื่อนย้ายจากผู้ผลิต โดยต้องผ่านคนกลางไปยังผู้บริโภค สื่อ มีเดีย ที่จะเลือกใช้ในการโฆษณาการขายโดยตรงต่อลูกค้าที่มีประสิทธิภาพได้แก่ 1. หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เป็นสื่อปกติธรรมดาที่ได้รับความนิยมในการใช้เป็นพาหนะในการโฆษณามากในปัจจุบัน หนังสือพิมพ์เป็นสื่อที่ยืดหยุ่นทั้งในด้านขนาดเนื้อที่ที่จะใช้บรรจุข้อความโฆษณา รูปภาพ และวันที่จะเลือกใช้ในโฆษณาตามต้องการ อัตราค่าบริการในการโฆษณา ก็คิดบนพื้นฐานของยอดการจำหน่ายหนังสือพิมพ์นั้นๆ เป็นหลัก ข้อเสียของหนังสือพิมพ์ก็คือ มีช่วงชีวิตที่สั้นไม่เกิน 12 ชั่วโมงก็หมดคุณค่า ในแง่ของข่าวและการโฆษณา 2. วิทยุ สำหรับการโฆษณาสินค้าหรือธุรกิจผ่านทางสถานีวิทยุท้องถิ่น นับได้ว่าเป็นวิธีการที่มีประโยชน์มาก เพราะวิทยุสามารถเข้าไปถึงผู้ฟังได้มากกว่า เกือบทุกจุดในรัศมีการส่งคลื่นกระจายเสียง โดยไม่มีข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ใดๆ การโฆษณาทางวิทยุสามารถครอบคลุมลูกค้าได้ทั้งในวงกว้างแต่ใช้เวลาน้อย 3. โทรทัศน์ การโฆษณาทางโทรทัศน์หรือทีวี นับเป็นการโฆษณา เป็นสื่อในการโฆษณาที่มีราคาแพงที่สุด แต่มีข้อดีกว่าวิทยุในแง่ ผู้ชมสามารถมองเห็นภาพด้วยสายตาลูกค้า โทรทัศน์มีต้นทุนค่อนข้างสูงในการโฆษณา เวลาที่ใช้ในการโฆษณาจึงมีราคาแพง 4. นิตยสารและวารสารการค้า การโฆษณาทางนิตยสารและวารสารทางการค้า อาจเป็นการโฆษณาที่มีราคาแพง แต่สามารถสื่อสารถึงกลุ่มลูกค้าที่ต้องการได้โดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าที่สนใจในธุรกิจการท่องเที่ยว แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าธุรกิจการท่องเที่ยวอยู่ในระดับท้องถิ่น การโฆษณาเป็นสื่อ ในสื่อดังกล่าวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่ามากนัก ข้อได้เปรียบที่สำคัญของการโฆษณาในนิตยสารและวารสารทางการค้า ซึ่งแตกต่างไปจากวิทยุโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ก็คือ มีระยะของการสื่อสารข้อมูลโฆษณาเป็นระยะเวลายาวนาน อาจจะถึง 2-4 เดือน ที่ลูกค้าสามารถอ่านโฆษณาได้ 5. การส่งจดหมายถึงลูกค้า การใช้จดหมายเป็นสื่อในการโฆษณานับได้ว่าเป็นวิธีการโฆษณาที่มีประสิทธิภาพสูง วิธีหนึ่ง และสามารถคัดเลือกส่งเจาะจงกลุ่มลูกค้าเฉพาะตัวหรือกลุ่มเป้าหมายได้ 6. แผ่นพับโฆษณาต่างๆ แผ่นพับโฆษณารูปแบบต่างๆที่พิมพ์สอดสีอาบมันอย่างดี ซึ่งนิยมใช้กันมากในธุรกิจโรงแรมแหล่งท่องเที่ยว โปรแกรมการท่องเที่ยว ภัตตาคารและร้านอาหาร และแหล่งบันเทิงต่างๆ นับเป็นสื่อขนาดเล็กที่ลงทุนไม่สูงนัก แต่ได้ปริมาณแผ่นพับจำนวนมากเพื่อแจกจ่ายแก่ลูกค้า ประเภทของการโฆษณาและสื่อที่ใช้ในการโฆษณา 1. การโฆษณาทั่วประเทศ สื่อที่สามารถเผยแพร่เข้าสู่ประชาชนได้เป็นจำนวนมาก เช่น สื่อจำพวกหนังสือพิมพ์ นิตยสาร โทรทัศน์ 2. การโฆษณาท้องถิ่น จะเป็นการโฆษณาบริเวณแคบ เฉพาะท้องถิ่น สื่อที่ใช้จะเป็นสื่อจำพวกหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น วิทยุท้องถิ่น ป้ายโฆษณากลางแจ้ง การประชาสัมพันธ์ การวางแผนการตลาดจะประสบความล้มเหลวถ้าปราศจากการประชาสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้มาเยี่ยมเยียน อันประกอบด้วยนักทัศนจรและนักท่องเที่ยว การประชาสัมพันธ์เป็นการติดต่อสื่อสารที่มีอิทธิพลต่อการสร้างเจตคติที่ดีต่อองค์กรและกลุ่มต่างๆ การประชาสัมพันธ์ทำได้หลายวิธีคือ 1. Publicity คือการมีบทความต่างๆ ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ในตลาด ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่อาจจะไม่ต้องเสียโดยตรงในการลงบทความ เช่น การโฆษณา คือไม่ต้องซื้อเวลา ซื้อเนื้อที่ในการโฆษณา แต่อาจจะต้องออกค่าใช้จ่ายให้ผู้จัดทำนั้นไปหาข้อมูล หรือกรณีที่จัดทำด้วยตนเอง ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็มีไม่มากนัก 2. Community Relation คือการเข้าร่วมกับชุมชนต่างๆ เช่น การเข้าร่วมจัดงานประจำปีของเมืองหรือประเทศ โดยเข้าร่วมงานกับเจ้าของหน่วยงานนั้นๆ เช่น ในการจัดงานต่างๆ ที่ต่างประเทศ ททท.สำนักงาน ลอสแอนเจลิสได้จัดขบวนรถบุปผชาติเข้าร่วมงานด้วย เพื่อเป็นการเผยแพร่ประเทศไทย 3. การจัด Special Event ได้แก่การจัดกิจกรรมพิเศษขึ้นเป็นครั้งคราว เช่น การแข่งขันกีฬาขององค์การ ร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ จัดการแข่งขันประกวดกิจกรรมต่างๆ ขึ้นในตลาด ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์ แบบฝึกหัด คำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดแบบฝึกหัด ซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ